สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่อง สุขุสุคนเด้อพี่น้อง FC มา ติดตามกันนะครับกับแนวทาง หวยรัฐบาลนะครับ ของ วันที่ นะครับ เบิ่งเขียนวันที่กันซะก่อนพี่น้องเนาะค่อยมาเบิ่งหลักฐานจะแอดจะได้ลงหรือว่าแอดจะหาหลักฐานมาประกอบกันนะครับกับ ของวัน ที่หนึ่งนะครับนี่วันที่1กรกฎาคมนะครับพี่น้อง นะกรกฎาคม 2566กันนะครับพี่น้อง2566กันเด้อ นะครับ แอดที่แอดเขียนจังซี่พี่น้อง FC กรกฎาคมเขียนตัวเต็มนี่ ถ้าแอดจะเขียนกค มันจะเป็นตัวย่อมันจะไปชนตรงกันกับกุมภาพันธ์ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ กรกฎาคมหรือ กันยายนหรืออย่างซี่น่ะประมาณนี้ <laughs> ฉะนั้นแล้ว เขียนตัวเต็มมันรถพี่น้องอ่านออกเขียนได้อ่านได้เขียนออก พี่น้องอ่านออกอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากลับกันปานแก้วนะพี่น้อง FC เอาครับผมมาเบิ่งกันนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องเคยติดตามเคยมีชื่อเสียงกันโด่งดังมา กันระยะหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง เมื่อต้นปีปลายปี เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ พี่น้อง FC คงจะหูจักกันดีนะครับกับในนามของ นะครับ หวย นะครับ หวยเด็ด นะครับหวยเด็ดช่างคม นะครับพี่น้อง ที่พี่น้องเคยโชคมัน กันมาในระยะหนึ่ง นะครับ ช่วงหลังๆมานี่แอดกะ ไปมาหาสู่กันเรื่อยอยู่แต่บางเที่ยบางที่ก็บ่ได้ขึ้นไป กะขอขอบคุณขอบคุณ ที่ โทรมาบอกแอดนะครับหรือส่งทางไลน์มาบอกกันนะครับ ตัวเลขกันนะครับพี่น้อง FC แอดก็เลย เคยมีชื่อเสียงกัน ฉะนั้นแล้วบางเที่ยบางที่ สูตรของเพิ่นก็จะหลุดไปแน่เขาแน่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ หวยเด็ดช่างคมนะครับงวดประจำวันที่ งวดที่แล้วแอดได้ลงบ่แอดหาหลักฐานกันก่อนพี่น้อง เอาครับพี่น้อง FC งวดที่แล้วแอดบ่ได้ไปตามนะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปตามช่างคมกันบ่เป็นหยังพี่น้อง FC ถึงบ่มีหลักฐานก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่างวดที่แล้วของช่างคมหัน นะครับ ให้วิ่งกันนะครับเดี๋ยว ให้วิ่งกันที่นะครับ งวดนั้นมันออกนะครับ นะครับผม เลขวิ่งของช่างคมเข่านะครับ เข่าที่สองนะครับงวดนั้นงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ขอโทษขออภัยหลักฐานหายไป บ่รู้อยู่แก่ไรกันพี่น้องเทั้งเปียกน้ำกับพองกัน เข้านาฝนพี่น้องที่เข้านาฝน ก็เรื่องธรรมดานะครับบางเที่ยก็ ฝนตกแห้งแล้วก็ร่มสาดกันนะครับ ตัวหนังสือก็ลบเลื่อนหายไปเพราะว่าเป็นของเมจิ นะครับหมึกของเมจิถูกน้ำก็ละลายไปนะครับฉะนั้นเอาที่ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง FC มาเบิ่งกันต่อแล้วครับผมหวยเด็ดช่างคมนะครับ หวยเด็ดช่างคมงวดนี้ มากันที่ ให้บนล่างกันนะครับพี่น้อง FC ขอเวลาหน่อยแป๊บหนึ่ง นะครับพี่น้อง FC ครับ หวยเด็ดช่างคม นะครับ วิ่ง บนล่างนะครับพี่น้อง วิ่งบนล่าง ไม่เอกนะพี่น้องไม่เอกนะครับนี่เด้อ วิ่งบนล่าง ครับงวดนี้ เอาครับผม สังคมให้วิ่งบนล่างนะครับพี่น้องบนล่าง งวดนี้ก็วิ่ง1กับ2คือเก่าพี่น้องที่ครับผม1กับ2นะครับ ให้วิ่งตกเก่านะครับพี่น้อง FC นะครับ1กับ2เด่น1เด่น2ครับงวดนี้ เด่น1เด่น2นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งจับคู่กัน <coughs> พี่น้อง FC ครับ ช่างคมเพิ่นจับคู่ให้มี4คู่สูตรเต็มของช่างคมนะครับพี่น้องเนาะ <coughs> 15นะครับพี่น้อง15 25ครับ15 25หวยช่างคมนี่ เต็มสูตรของช่างคมจะมี4คู่ นะครับ19นะครับพี่น้อง19นะครับ29นะครับพี่น้อง FC ช่างคมเพิ่นเน้นนะครับ ขีดเส้นล่างคือเน้น19กับ29ครับงวดนี้นะครับพี่น้อง FC นะครับ19 29เด้อพี่น้อง เอาครับมี เลขธูปแถมมานำพี่น้องที่ครับผมช่างคมจุดธูปกันนะครับ เลขธูปนะครับพี่น้อง อ่ะเลขธูป เลขธูปช่างคมจุดได้115นะครับ115ก็ซึ่งมันชนกับตัวนี้นะพี่น้องเนาะช่างคมจุดได้115นะครับพี่น้อง FC นี่ครับ115ช่างคมจุดธูป ซึ่งชนกัน ตรงกับตัวนี้ แต่ช่างคมมาเน้นตัวนี้อาจจะเป็นตัวหลอก เป็นตัวหลอกก็ได้พี่น้องแต่ตัวแท้อาจจะเป็นตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ครับ จะเป็นตัวนี้นะครับพี่น้อง FC นะมันชนกันนะครับชนกัน15กับ15นะครับ จะเป็นบนล่างเอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้หวยเด็ดช่างคมมาแล้วครับผม มาแล้วครับมาหวยเด็ดช่างคมเด้อ บอกแต่แคปหน้าจอตั้งบ่ตรงจักน้อยแอดกะเลย อ่ะตั้งตรงแล้วพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ครับผม วันที่1กรกฎาคม 2566หวยเด็ดช่างคมมาด่วนๆพี่น้องมาด่วนๆวิ่งบนล่างนะครับวิ่งบนล่าง1กับ2นะครับ1กับ2จับคู่15 25 19 29นะครับพี่น้อง FC นะครับ นะครับ บัดนี้ช่างคมนะครับ ไปจุดธูปขอนะฮะจุดธูปขอ ถ้าเลขงวดนี้สิเข้าว่าท่านช่างคมว่า ก็ขอให้ตรงกันเด้อจุดธูปออกมาได้115 15ซึ่งชนกับตัวนี้พี่น้องพี่นี่ครับน่าจับตามองนะพี่น้องนี่15นะครับ15ชนนะครับ จับตามองดีๆแล้วพี่น้องเด้อช่างคมอาจจะให้ตัวหลอกมา19กับ29แต่ตัวแท้อาจจะมา2คู่นี่นะครับ พี่น้องก็อาจเป็นไปได้นะครับ พี่น้อง FC เอาไปวิเคราะห์กันนะครับ วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งชอบค่อยเอาบ่ชอบกับผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางกันเท่านั้นนะครับเนาะซึ่งเคยมีชื่อเสียงโด่งดังมาครั้งหนึ่งก็มาหลุดไปหลายงวดงวดนี้งวดที่แล้วก็หลุดไปแต่ว่าเลขวิ่งยังเข้าอยู่พี่น้องงวดนี้มาเบิ่งกันว่าจะมากันบ่กับหวยเด็ดช่างคมกัน เอาไปโชคหมานกันครับผม